สวัสดีค่ะย้อย Laura Yuai นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนเนี่ยนะคะ มาดูแลคิ้วของเราให้สวยปัง ต่อให้เราจะต้องกักตัวนะคะ อยู่ในช่วงโควิด -19 นั่นเองค่ะ ด้วยผลิตภัณฑ์ปากกากันคิ้วนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เวลาย้วยไปสอนแต่งหน้าเนี่ยนะคะ ลูกศิษย์มักจะขอซื้อต่อกันเยอะมากๆเลย เพราะว่ามันใช้ง่าย ไม่เจ็บ ไม่บาดผิว แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะคะไม่มี skill ในเรื่องของการกันคิ้วขั้นเทพอะไรเนี่ยนะคะ เราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์นี้ค่อยๆเล็มทีละน้อยทีละน้อยเราก็ได้คิ้วสวยทันทีค่ะทีนี้เดี๋ยวมาลองดูวิธีการใช้กันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเปิดฝาออกมานะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดได้ยินเสียงไหมคะ โอ้โห เหมือนเครื่องตัดหญ้าเลยนะเนี่ย มันมีเสียงดังมากเลยนะคะ แต่จริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนลองดูใกล้ๆนะคะด้านบนนี้ค่ะ มันจะเป็นหัวปากกามนๆ ตัวใบมีดเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ด้านใน ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะเจ็บเนี่ยสามารถเอานิ้วลูบได้เลยนะคะ ไม่มีอาการบาดแต่อย่างใด มาลองดูวิธีการใช้นะคะ จริงๆคิ้วเนี่ยปกติอยู่ก็จะเป็นคนกันอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็มี skill ในการ เขียนคิ้วค่อนข้างโอเคนะ มันก็เลยแบบว่าดูเป็นทรงอยู่แล้วดูไม่น่ามีปัญหาอะไรเลย แต่พอลองดูใกล้ๆนะคะ สังเกตว่าขนคิ้วเนี่ยจะเยอะมากๆเลย เดี๋ยวลองดูนะคะ ขออนุญาตใช้กระจกแอบใช้กระจกด้วยนะ โดยที่เวลาเรากันคิ้วเนี่ยนะคะ ตัวขนคิ้วเนี่ยนะมันก็จะ ถูกดูดเข้าไปในหัวปากกา นี่มาอยู่ตรงแดดนะคะ เนี่ยจะได้ให้เห็นชัดยิ่งขึ้น เห็นชัดไหมคะ อีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ สังเกตว่าตรงไหนที่มันโดนเส้นขนเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงขืดๆขืดๆนะ เห็นไหมคะ เนียนโล่งเตียนเรียบสวยนี่มาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ เรียบประมาณนี้เลย โอ้โหใช้ง่ายมากถามว่าไฟแรงขนาดนี้แล้วเราชาร์จแบตยังไงนะคะการชาร์จแบตค่ะเราจะต้องแบบดึงเขาออกหน่อยนะ เพราะว่ามันจะมีแผงวงจรอยู่ข้างในค่ะ แล้วตรงก้นเนี่ยนะคะมันก็จะมีเป็นในกล่องในผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็จะให้เป็นสายตัวนี้มา USB แล้วก็สามารถที่จะเสียบจึ๊กตรงนี้แล้วก็ชาร์จได้เลยนะคะสามารถเสียบปุ๊บ แล้วก็ชาร์จต่อกับคอมต่อกับสายไฟอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วถามว่าอ้าวดังอย่างนี้ขนของเราหายไปไหนนะคะขนของเราจะอยู่บนหัวนี้ค่ะ ตึงตึงตึงค่อยๆเปิดออกนะคะ นี่เราก็สามารถที่จะดึงมันออกแล้วก็เอาไปนี่คือใบมีดที่บอก อันนี้เขาก็จะใส่ขนนะคะขนจำนวนมากเราก็เททิ้งได้นะแต่พอดีขนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถามว่า เหมาะกับ มันมีข้อเสียบ้างไหมนะคะ เหมาะกับใครเป็นพิเศษจริงๆเหมาะสำหรับย้วยมองว่าเหมาะสำหรับขนผู้หญิงเนื่องจากว่าอย่างขนผู้หญิงเนี่ยมันจะเส้นเล็กนะคะอย่างเช่นผู้หญิงมีไรหนวดอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นหนวดเส้นเล็กๆเราก็ใช้อันเนี้ยโกนได้ ขนคิ้วเส้นไม่ใหญ่อย่างเงี้ยโอเคได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ คุณสุภาพบุรุษนะคะบางคนเนี่ยครูเคยลองนะประมาณว่า เขาเรียกว่าเส้นจะค่อนข้างหนาและใหญ่อันนี้เอาไม่อยู่นะคะอันนั้นน่ะก็ต้องโอ้โห เคยลองแล้วนะสงสารใบมีดมาก <laughs> ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะนั้นเนี่ยอาจจะเหมาะกับมีดโกนที่มีความคมมากกว่านี้นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นการใช้ทั่วไปเนี่ยอันนี้เหมาะสำหรับสุภาพสตรีทั่วๆไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจทักมาใน inbox แล้วกันนะคะเดี๋ยวย้อยจะส่งรายละเอียดเกี่ยวกับการชำระเงินอะไรอย่างนี้ไปให้นะถ้าเกิดสมมุติว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะสินค้าเพิ่งมาใหม่ปกติจะขายเฉพาะในคลาสแต่งหน้าเท่านั้นแต่ตอนนี้ต้องหยุดอยู่บ้านนะคะคลาสแต่งหน้าก็ไม่มีก็เลยมาขายกันทางวิดีโอนี้เลยนะโอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับ Laura Yuai นะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยลืมบอก300 บาท300 บาทรวมค่าส่งทั่วประเทศจุ๊บๆ